สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 3 นะ เนื้อหาวิชาสถิติ Sig น้อยปฏิเสธนะ Significant นั้นนะมี 2 ความหมายก็คือ ค่านัยสำคัญที่ผู้ทดสอบเป็นคนกำหนด กับนะ Significant ที่คำนวณได้จากข้อมูลตัวอย่าง มาดูกันว่านะโปรแกรมสำเร็จรูปที่ใช้งานกันในปัจจุบันนะที่มีชื่อเสียงต่างๆนั้นนะ เวลาคำนวณออกมาแล้วนั้นนะ ให้ significant ออกมา มันคือ one tail significant หรือ two tail significant ค่านัยสำคัญจากผลการคำนวณของโปรแกรม GeoGebra SPSS RStudio R Commander WolframAlpha Mathematica Matlab Maxima Output ที่พิมพ์ออกมานั้นนะมันคือ one tail significant two tail significant หรือ p-value เนี่ย ที่ต้องระมัดระวังมากๆก็คือมันพิมพ์ significant เฉยๆ โดยไม่มีคำอธิบายกำกับว่า one tail หรือ two tail เราต้องตรวจสอบให้รอบคอบก่อนนำไปใช้งานนะ แล้วก็ในหน้านี้เน้นอีกครั้งหนึ่งนะชื่อโปรแกรมสีแดงพวกนี้คือโปรแกรมฟรีนะ ใช้งานได้ฟรี แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลได้ด้วย การทดสอบสมมติฐานค่าเฉลี่ยของประชากรนะกรณีประชากรปกติ ตัวอย่างขนาดเล็กไม่รู้ค่าความแปรปรวน นะ การทดสอบแบบทางเดียวมิวมากกว่า 2.5 นะทดสอบค่าเฉลี่ยเป็น 2.5 จริงหรือไม่แย้งกับ มิวมากกว่า 2.5 นะ ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยได้อธิบายแล้วว่าค่านัยสำคัญที่ได้จากข้อมูลนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับทดสอบทางเดียวหรือ2ทาง เลือกใช้ Z T F หรือ Chi Square ในที่นี้เนี่ยทดสอบแบบทางเดียว ตัวอย่างขนาดเล็กไม่รู้ค่าความแปรปรวน ต้องทำ t-test นะ เก็บข้อมูลมาแล้วนะ จำนวนข้อมูล 12 หา x bar หาค่า s จากข้อมูลตัวอย่าง หาค่า t คำนวณในขั้นตอนการทดสอบสมมติฐานนะ แล้วก็ได้ t คำนวณออกมา 2.549 นะ การเรียนบางครั้งก็เอาตัวนี้ไปเทียบกับค่าวิกฤตจากตารางนะแต่ว่าในคลิปนี้ก็เน้นเกี่ยวกับ one tail significant two tail significant นะ 2.549 เขียนเส้นโค้งรูประฆังคว่ำของตัวแปรสุ่ม t ที่ระยะ 2.549 คำนวณพื้นที่ใต้โค้งหางด้านมากออกมาแล้วมีค่าเป็น 0.13514 นะอันนี้ก็ได้จากโปรแกรมคำนวณนะ ก็ไปดูการเปิดตารางสถิตินะในคลิปก่อน มีหลายคลิปเลยอธิบายเรื่องนี้อยู่นะ ก็แปลว่า one tail significant ของการทดสอบครั้งนี้มีค่าเป็น 0.13514 นะ ถ้าอยากได้ two tail ก็เอาตัวนี้ไปคูณด้วย2นะ เพราะคำว่า sig น้อยปฏิเสธเขาก็จะเอา one tail significant ไปเทียบกับค่านัยสำคัญ alpha นะผู้ทดสอบกำหนดไว้ 0.05 0.01 หรือ 0.1 ก็แล้วแต่ นะแต่ในคลิปนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นจะสรุปผลกันนะ เปรียบเทียบว่านี่คือการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขทั่วๆไป พอได้ทีคำนวณแล้ว ทดสอบแบบทางเดียวมากกว่า หาค่า one tail significant ได้เป็น 0.13514 นี่คิดเลขตามทฤษฎีตามตำราสี่ทั่วๆไปเลยเนี่ย แล้วก็ one tail significant คือ 0.013514 อยากได้ two tail ก็เอา 2 คูณเนี่ย อ่ะตอนนี้มาดูการคำนวณโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปกันบ้าง โปรแกรม GeoGebra สร้างแฟ้มข้อมูลเนี่ย เลือกเมนู t-test of mean input ค่าเฉลี่ยนะไปดูได้เลยนะ การวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ GeoGebra เนี่ยคลิปก่อนหน้านี้นะจำหมายเลขไม่ได้ไปค้นดูนะ ทางเดียวมากกว่ามิวมากกว่า 2.5 นะ โปรแกรม GeoGebra พิมพ์ค่า t คำนวณให้ 2.5493 พิมพ์ค่า p ให้ 0.0135 นะ p ตัวนี้ก็ย่อมาจาก p value อ่ะนะ ตัวเราเองต้องรู้เองว่าทดสอบแบบทางเดียวมากกว่า โปรแกรม GeoGebra นั้นพิมพ์ค่า one tail significant ให้เรา นะตัวนี้คือ one tail significant ตัวย่อใช้คำว่าตัว p นะ เพราะการคำนวณโดยใช้ GeoGebra นั้นนะถ้าเทียบกับขั้นตอนการทำงานทางทฤษฎีก็ ต้องสร้างแฟ้มข้อมูลนะ ประชากรปกติตัวอย่างขนาดเล็กไม่รู้ค่าความแปรปรวนใช้ t-test ทดสอบมิวเท่ากับ 2.5 input ตัวนี้ ทดสอบแบบทางเดียวมากกว่าเลือก option นี้นะ โปรแกรม GeoGebra พิมพ์ p เท่ากับ 0.0135 ตัวเราเองต้องรู้ว่าขณะนี้มันคือ one tail significant นะ งั้นตัวนี้เอาไปเทียบกับค่านัยสำคัญของผู้ทดสอบ แล้วก็สรุปผลการคำนวณได้นะคลิปนี้ก็เน้นว่า output ตัวนี้ เป็น one tail significant นะขึ้นอยู่กับ option ในการเลือกขั้นตอนที่ 4 นะแล้วก็ถ้าใช้โปรแกรมก็ลองเปลี่ยนเป็น 2 ทางดูนะว่าค่า p จะเป็น two tail ไหมนะในที่นี้นะอธิบายตรงไปตรงมานะ 1 สร้างแฟ้ม 2 เลือก t-test 3 input mu เท่ากับ 2.5 4 ทดสอบแบบทางเดียวมากกว่า output ของโปรแกรม GeoGebra ให้ one tail significant โปรแกรม SPSS นะ สร้างแฟ้มข้อมูลนะเลือกเมนูคำสั่ง Analyze นะ One Sample T-test นะเลือกเมนูย่อย นะก็ไปดูในคลิปเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรม SPSS นะสอนไว้ครบหมดเลย นะมันเน้นตรง Output ตัวนี้นะ โปรแกรม SPSS ไม่มีขั้นตอนการถามว่าทดสอบแบบทางเดียวหรือ 2 ทางนะ พอได้ t คำนวณออกมาแล้วเนี่ยนะ 2.549 ลองย้อนกลับไปดูนะค่าอันเดียวกันนะ แต่มันพิมพ์ two tail significant ให้ นะ ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนทดสอบ ถ้าเราอยากได้ one tail significant ก็เอาเลขนี้ไปหารด้วย2นะ เพราะฉะนั้นจะเอา one tail significant นะ หรือ two tail significant ตัดสินใจเอง เพราะเราเป็นคนทดสอบนะเครื่องคิดเลขมันทำงานเสร็จแล้ว อันนี้ก็เปรียบเทียบไปเห็นนะ GeoGebra พิมพ์ค่า p เฉยๆ เราต้องตีความเองว่ามันเป็น one tail หรือ two tail significant ส่วน SPSS ไม่ถามเลยว่าการทดสอบนั้นนะเราเลือกเป็น one tail หรือ two tail มันพิมพ์ two tail significant ไปเลือกใช้เอง ก็เน้นขั้นตอนอีกทีหนึ่งนะโปรแกรม SPSS นั้นสร้างแฟ้มข้อมูลนะมันทำการทดสอบแบบ t-test ให้นะ ทดสอบค่าเฉลี่ยมิวเท่ากับ 2.5 เราจำเป็นต้อง input ค่าตัวนี้นะ หาค่า t คำนวณให้นะ โปรแกรม SPSS ไม่ถามหรอกว่า ทดสอบครั้งนี้เป็นทางเดียวหรือ 2 ทาง มันพิมพ์ two tail significant ออกมาเลยณตำแหน่งนี้ เราเป็นคนวิเคราะห์ข้อมูลต้องตัดสินใจเองว่าจะเอา two tail ไปสรุปผลหรือเอา one tail significant ไปสรุปผล ต่อไปโปรแกรม RStudio นะ สร้างแฟ้มข้อมูลพิมพ์ไป1บรรทัด ใช้คำสั่ง t-test นะ ไปดูได้เลยนะ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม R สอนเรื่องช่วงความเชื่อมั่น คำสั่งเดียวกันนั่นแหละมันทำการทดสอบสมมติฐานได้ด้วยนะ คลิปก่อนหน้านี้ก็มีเนื้อหา ช่วงความเชื่อมั่นนะ แต่ในคลิปนี้คำสั่ง t-test เอามาช่วยในการทดสอบสมมติฐานเนี่ย ขั้นที่ 1 สร้างแฟ้มข้อมูลเนี่ย ขั้นที่2เนี่ยเลือกคำสั่ง t-test เนี่ยตัวแปร x ก็คือข้อมูล x นี่แหละ ทดสอบแบบทางเดียวหรือ2ทางทางเดียวมากกว่า นะ ช่วงความเชื่อมั่นไม่ได้ใช้ในการทดสอบครั้งนี้นะ พอ enter ปุ๊บนั่นตอนที่ 4 พิมพ์ค่า p value พอพิมพ์ค่า p value ออกมานั้นน่ะ ตัวเราเองต้องอ่านคู่มือ RStudio นะ ต้องรู้ว่าเลขตัวนี้เนี่ย นะมันตรงกับ one tail significant เหตุที่มันตรงเพราะว่าเราไปเลือกการทดสอบแบบทางเดียวเนี่ยพอพิมพ์ทางเดียวปุ๊บเนี่ย มันพิมพ์ p value p value ในความหมายนี่คือ one tail significant นะก็เน้นขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง 1. สร้างแฟ้มข้อมูล นะ เลือกคำสั่ง t-test นะพิมพ์ format ตามนะ format ของโปรแกรม R นะ ทดสอบแบบทางเดียวมากกว่าเลือก alternative เป็น มากกว่า ทดสอบมิวมีค่าเท่าไหร่มิว0คือ 2.5 เนี่ย enter ปุ๊บ นะมันพิมพ์ p value ให้เราต้องรู้เองว่า p value ตัวนี้คือ one tail significant โปรแกรม RStudio เนี่ย ดูดีๆ คล้ายๆของเดิมแหละต่างกันแค่นี้เองดูนะเปลี่ยนจาก มากกว่าเป็น 2 ทาง นะตัวแปรเดิมคำสั่ง t-test เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนทดสอบเป็น 2 ทาง พอทดสอบเป็น 2 ทาง output ตรงนี้ยังพิมพ์ p value เฉยๆเลย แต่อันนี้เป็น two tail significant แล้ว ก็แปลว่าโปรแกรม RStudio เนี่ย output เรียกชื่อว่า p value เป็น one tail หรือ two tail ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นคนเลือกเนี่ย ทางเดียวหรือ 2 ทาง ทางเดียวมากกว่าหรือน้อยกว่า นะสรุปหน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะ 1. สร้างแฟ้มข้อมูล 2. เลือก t-test ทดสอบ 2 ทาง alternative เลือกเป็น two side ทดสอบมิว0เป็นอะไร 2.5 Enter แล้วได้ p value เนื่องจากเป็น 2 ทางเลขอันนี้ก็คือ two tail significant R Commander เนี่ย เข้ามาทาง R GUI เนี่ย เรียกแพ็กเกจ R Commander ขึ้นมา สร้างแฟ้มข้อมูลนะ เลือกคำสั่ง Single Sample T-test เลือกตัวแปรเนี่ย มิว0กำหนดเท่าไหร่ ช่วงความเชื่อมั่นนี่ข้ามไปได้นะ ถัดไปทดสอบแบบทางเดียวหรือ 2 ทาง ทดสอบแบบทางเดียวมากกว่าหรือน้อยกว่า แล้วเลือก option มากกว่า โอเคปุ๊บเนี่ย output ที่ออกมา มันก็พิมพ์เป็น p value ตรงนี้คือ one tail significant มันจะใช้ R Commander หรือ RStudio output ตำแหน่งนี้เหมือนกัน การแปลความหมายเหมือนกัน WolframAlpha อันนี้ก็โปรแกรมฟรีนะ แต่ว่าเราต้องคิดเลขเองบางส่วนนะ พิมพ์คำสั่ง t-test for population mean มันก็มีเมนูให้เรา input ค่า มิว0กำหนดเท่าไหร่ 2.5 x bar คำนวณมาเองนะ จริงๆมันก็คิดเลขให้อะแต่ต้องทำงานในขั้นตอนอื่นมาก่อน s มีค่าเท่าไหร่ ขนาดตัวอย่าง 12นะ แล้วก็สั่ง compute นะก็แปลว่าถ้าใช้ WolframAlpha เราต้องคิดเลขบางส่วนมาก่อนคือ x bar กับค่า s แล้วค่อยมาใช้ t-test for population mean นะอ่ะ compute แล้วมาดูกันว่า output มันโผล่มาเป็นอะไร มิวเท่ากับ 2.5 นี่เราพิมพ์เข้าไปเองนะ ทดสอบทางเดียวมากกว่านะค่า t คำนวณคือระดับขั้นความเสรีมาจาก n ลบ1มันพิมพ์คำว่า p value ออกมาแล้ว ตัวเราเองต้องรู้เองว่า p value ของ output ณตำแหน่งนี้มันคือ one tail significant นะจะเห็นว่าโปรแกรมแต่ละชื่อนะ บางทีก็เรียก one tail significant บางทีก็เรียก two tail significant บางทีก็เรียก p value นะ เราใช้งานก็ต้องดูให้รอบคอบนะ Mathematica นะสร้างแฟ้มข้อมูลก็กำหนดตัวแปร x ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ใช้คำสั่ง mean test นะ input ตาม format ของมัน ตัวแปร x มิว0กำหนดไว้ 2.5 นะ แสดง output ออกมาให้ครบเลย x bar มันคำนวณให้ t คำนวณ นะ 2.549 นี่คือ t คำนวณ ตัวแปรสุ่ม t ในการสรุปผล one tail significant มีค่าเป็น แต่มันพิมพ์แบบผสมเลยเห็นไหม one side p value ตัวเราเองต้องรู้เองนะ อันนี้คือ one tail significant โปรแกรม Maxima โปรแกรมฟรี load stat นะ stat numer true อันนี้ก็เป็น format ทั่วๆไป ตัวแปร x เลือกคำสั่ง test mean ตัวแปร x มิว0กำหนดเท่าไหร่ ทดสอบทางเดียวหรือ 2 ทาง ทางเดียวมากกว่านะ output ออกมาเป็นนะ Mean estimate นี่ก็ x bar แหละ ช่วงความเชื่อมั่นข้ามไปนะ มิว0 2.5 เรา input เข้าไปเองนะตำแหน่งนี้ ทดสอบแบบทางเดียวมากกว่า นี่คือ t คำนวณ ตัวนี้ p value อีกละ ตัวเราเองต้องรู้เองว่าขณะนี้มันคือ one tail significant มาสรุปขั้นตอนกันนะ ถ้าใช้ Maxima 1. กำหนดข้อมูล 2. ใช้คำสั่ง test mean ทดสอบมิว0มีค่าเท่าไหร่ ทางเดียวมากกว่า output ออกมามาเรียกว่า p value ตัวเราเองต้องรู้เองว่าขณะนี้เนี่ยมันเป็น one tail significant เพราะว่าเราเลือกทดสอบแบบทางเดียวมากกว่า ดังนั้นโปรแกรมต่างๆนั้นนะมันพิมพ์ significant ให้ นะบางทีมันก็พิมพ์ p value ให้นะ Mathematica พูดครบถ้วนเลย one tail sig p value นะ ในคลิปต่อไปนะ จะมีหลักการและเหตุผลของการสรุปว่าทำไม Sig น้อยปฏิเสธ จึงถูกต้องตามหลักทฤษฎีนะก็ติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ